ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่129สูงศักดิ์ นางมุ่งตรงไปยังโถงทำพิธีในตอนนี้อาจพบกับสถานการณ์สองแบบที่อาจเกิดขึ้น สถานการณ์แรกบุตรอนุอยู่ที่โถงทำพิธีบางทีเรื่องนี้อาจไม่ใช่ฝีมือของท่านย่าแต่เป็นฝีมือของมารดาแท้ๆของบุตรอนุนั่นหรืออาจเป็นเพราะหัวหน้าหมู่บ้านซึ่งเป็นบิดาของอวีเหลียนกลัวว่าจี้ถิงอวีจะรับรู้เรื่ององค์การตายของจี้หลิวซื่อจึงจ้างวันหญิงรับใช้ชราทำเรื่องต่ำช้าเช่นนี้หากเป็นเช่นนั้นนางจะใช้ดาบปลิดชีพบุตรอนุผู้นี้แล้วค่อยตามไปคิดบัญชีมารดาของเขาและหัวหน้าหมู่บ้าน อีกสถานการณ์คือบุตรอนุผู้นั้นไม่ได้อยู่ในโถงทำพิธีเช่นนั้นก็แสดงว่าท่านย่าทราบเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนที่นางสั่งให้คนไปสืบเรื่องของหมอผู้นั้นแล้วพาบุตรอนุนั่นหนีไปก่อนแล้วเมื่อปฏิปต่อเรื่องราวทั้งหมดเข้าด้วยกันทุกอย่างก็ชัดเจนแจ่มแจ้งว่าท่านย่าต้องการชีวิตของจี้ถิงอวี โทสะเดือดปะทุอยู่ในใจของไปชิงเหยียนมีความรู้สึกเย็นวาบเข้าไปถึงขั้วกระดูกปะปนอยู่ด้วยที่มากกว่านั้นคือความรู้สึกเจ็บปวดอย่างลึกซึ้งที่เกิดจากความผิดหวังที่นางมีต่อท่านย่าทว่านางไม่อาจเสียสติจนทำทุกอย่างเกินขอบเขตได้ นางได้กลับมาเกิดใหม่อีกครั้ง นางต้องทำทุกอย่างด้วยความระมัดระวังตอนจบยังไม่มาถึงนางจะทำทุกอย่างพังไปในตอนนี้ไม่ได้ ไปชิงเหยียนลูบมือไปจินถงเบาๆกำดาบในมือแน่นพลางเดินก้าวฝีเท้ายาวตรงไปยังโถงรับรองด้านหน้าและก้าวเข้าไปในโถงทำพิธี บุตรอนุผู้นั้นไม่อยู่จริงๆด้วย ทว่านางนึกไม่ถึงว่าผู้ที่รอนางอยู่ในนั้นจะเป็นองค์หญิงใหญ่ที่น้ำตาคลอและเจียงหมัวมัว ใจของไปชิงเหยียนหนักอึ้ง คุณหนูใหญ่เจียงมัวมัวเอ่ยเรียกนางออกมาคำหนึ่งแล้วร้องให้ออกมา หากยังไม่เห็นหน้าองค์หญิงใหญ่ต่อให้บุตรอนุผู้นั้นจะไม่อยู่ในโถงทำพิธีในใจของนางก็ยังมีความหวังเล็กๆอยู่ว่าคนที่ต้องการชีวิตของจี้ถิงอวีไม่ใช่ท่านย่าท่านย่าเพียงแค่ต้องการช่วยบุตรอนุผู้นั้นปกปิดเรื่องนี้เท่านั้น มือที่ถือดาบของหญิงสาวสั่นเทาความหนาวเหน็บจากก้นบึ้งของหัวใจแผ่ซ่านออกมาแม้ตัวนางเองยังไม่รู้เลยว่าดวงตาของนางแดงฉานเพียงใด นางถือดาบเดินมาที่นี่อย่างเปิดเผยเพราะต้องการให้องค์หญิงใหญ่รับรู้ว่านางต้องการฆ่าบุตรอนุผู้นั้นนางต้องการปกป้องจี้ถิงอวี องค์หญิงใหญ่รอนางอยู่ที่โถงทำพิธี ก็เพื่อต้องการแสดงเจตนารมณ์ของท่านให้นางเห็นว่าท่านต้องการปกป้องบุตรอนุผู้นั้นไม่ใช่หรืออย่างไร ท่านย่า องค์หญิงใหญ่ ไปจินถงและหลูผิงทำความเคารพองค์หญิงใหญ่ องค์หญิงใหญ่มองดาบที่แกว่งไปมาอยู่ในมือของไปชิงเหยียนสีหน้าอบอุ่นอ่อนโยนส่อแววเมตตาดั่งเช่นเคยท่านเอ่ยขึ้นพวกเจ้าออกไปจากโถงทำพิธีก่อนเถิดออกไปห่างหน่อยข้ามีเรื่องจะกล่าวกับอาเป่า เจ้ากะ ไปจินถงเจียงหมัวมัวและหลูผิงเดินจากไปองค์หญิงใหญ่หยิบธูปขึ้นมาสามดอกมือที่ถือธูปอยู่สั่นเทาจนไม่ว่าอย่างไรก็จุดธูปไม่ติด นางพยายามควบคุมอารมณ์ให้สงบจากนั้นเงยหน้าขึ้นรีดวงตาที่ชื้นไปด้วยน้ำตาในที่สุดก็จุดธูปทั้งสามดอกได้อาเป่าย่าทำให้เจ้าผิดหวังแล้ว คำว่าผิดหวังมันยังน้อยเกินไปเจ้ากะไปชิงเหยียนกำดาบยาวในมือแน่นมองดูท่านย่านิ่งๆนางผิดหวังมากเสียจนสงบนิ่งลงอย่างน่าประหลาดทว่าร่างทั้งร่างเหมือนถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งเย็นจนรู้สึกชาไปทั้งร่างหากจี้ถิงอวีไม่ได้ปกป้องนำม้วนไม้ไผ่กลับมาจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ท่านปู่ต้องโดนตราหน้าว่าดึงดันออกรบนอนตายตาไม่หลับ วิญญาณผู้จงรักภักดีของตระกูลไปคงอยู่ไม่สงบเขาคือทหารกล้าที่จงรักภักดีและมีบุญคุณต่อตระกูลไปทว่าท่านย่าเพื่อช่วยลูกอนุที่เลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานผู้นั้นปกปิดเรื่องที่เขาทำให้ภรรยาของจี้ถิงหวีตายย่ำยีศพของนางจนผู้อื่นรับรู้กันไปทั่วท่านย่าถึงขนาดต้องการชีวิตของจี้ถิงอวี เหตุใดบนโลกนี้จึงมีคนที่ไม่รู้จักบุญคุณคนตอบแทนความดีของผู้อื่นด้วยวิธีที่โหดเหี้ยมอำมหิตเช่นนี้เจ้ากะ ร่างขององค์หญิงใหญ่แข็งทื่อเล็กน้อยค่อยๆปักธูปลงในกระถางธูปอย่างช้าๆชีวิตนี้ย่าติดค้างผู้อื่นไว้มาก เพื่อราชวงศ์ย่าติดค้างท่านปู่ของเจ้าติดค้างลูกชายและบรรดาหลานชายของย่าเพื่อตระกูลไปย่าติดค้างจี้ถิงอวีองค์หญิงใหญ่ลำคอตีบตันหรือกำแพงฝั่งทิศตะวันออกเพื่อซ่อมกำแพงฝั่งทิศตะวันตกหนึ่งย่าก็รู้สึกแย่มาก องค์หญิงใหญ่หันกลับมาผมขาวโพลนถูกแสงเทียนส่องสะท้อนจนเห็นอย่างชัดเจน นางไม่คิดจะปกปิดใบหน้าที่อ่อนล้าและชราภาพของตัวเองแม้แต่น้อยเอ่ยเสียงแหบพร่าอาเป่าเดิมทีย่าไม่อยากให้เจ้าเห็นด้านที่เลวร้ายที่สุดของย่าไม่อยากให้เจ้าเห็นมือที่เปื้อนเลือดของย่าทว่าสำหรับย่าแล้ว สายเลือดของตระกูลไปสูงศักดิ์มากกว่าบ่าวรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ย่าจำต้องสละชีวิตของบ่าวรับใช้ผู้ซื่อสัตย์เพื่อรักษาชีวิตลูกอนุผู้นั้น สูงศักดิ์อย่างนั้นหรือ ได้ยินสองคำนี้โทสะที่ไปชิงเหยียนพยายามควบคุมไว้เดือดพล่านขึ้นมาทันที หญิงสาวเงยหน้าขึ้นสายตาที่มองไปยังองค์หญิงใหญ่เต็มไปด้วยความเย็นชาอาฆาตความสูงศักดิ์ของตระกูลไปไม่เคยวัดกันที่สายเลือดเจ้ากะ เราวัดกันที่เกียรติยศของตระกูลที่ได้มาจากการสละชีพเพื่อปกป้องชาวบ้านและบ้านเมืองที่สืบทอดต่อกันมาในทุกชั่วรุ่น เราสูงศักดิ์เพราะความจงรักภักดีและความกล้าหาญสละชีพเพื่อบ้านเมือง ลูกอนุผู้นั้นมีสิทธิ์อันใดเรียกตัวเองว่าเป็นคนตระกูลไปเจ้าคะจี้ถิงอวีคือทหารกล้าที่จงรักภักดียอมแลกได้แม้กระทั่งชีวิตของตัวเองเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้ตระกูลไป นั่นถึงจะเรียกว่าสูงศักดิ์ลูกอนุผู้นั้นเคยทำสิ่งใดเพื่อตระกูลไปบ้างเจ้ากะแค่เพราะในตัวของเขามีสายเลือดของตระกูลไปแค่เพราะเขาแซ่ไปชีวิตของเขาจึงมีค่ามากกว่าผู้อื่นอย่างนั้นหรือเจ้ากะ เช่นนั้นเจ้าต้องการสิ่งใด องค์หญิงใหญ่ยืดแผ่นหลังตรงบารมีของการเป็นองค์หญิงใหญ่ค่อยๆแผ่ออกมาข่มไปชิงเหยียนไว้บัดนี้ภรรยาของจี้ถิงอวีเสียชีวิตไปแล้ว เจ้าต้องการฆ่าสายเลือดคนสุดท้ายของตระกูลไปเพื่อชาวบ้านธรรมดาคนเดียวอย่างนั้นหรือ ไปชิงเหยียนไม่ได้หวาดกลัวองค์หญิงใหญ่สักนิดนางกำหมัดแน่นพลางก้าวเท้าไปด้านหน้าหนึ่งก้าวดวงตาของหญิงสาวเป็นประกายจากแสงสะท้อนของเปลวไฟสายเลือดคนสุดท้ายของตระกูลไปเช่นนั้นหรือเจ้าคะ เด็กในท้องของท่านอาสะใภ้ห้ามิใช่สายเลือดของตระกูลไปหรือเจ้ากะข้ามิใช่สายเลือดของตระกูลไปหรือเจ้าคะไปจินซิ่วไปจินทงไปจินจื้อไปจินเจาะไปจินหวาไปจินเซอร์พวกนางคนใดมิใช่สายเลือดของตระกูลไปบ้างเจ้ากะ องค์หญิงใหญ่ขึ้นเสียงสูงพวกเจ้าล้วนเป็นเพียงสตรีภายภาคหน้าพวกเจ้าต้องแต่งงานออกเรือนจะสืบทอดตระกูลต่อได้อย่างไรจะมีทายาทสืบสกุลให้ท่านปู่ของเจ้าได้อย่างไร หากกลัวว่าสายเลือดของตระกูลไปจะจบลงแค่นี้แต่งบุตรเขยเข้าตระกูลก็ได้นี่เจ้ากะไปชิงเหยียนตวาดถามหรือว่าเลือดตระกูลไปในตัวหลานสาวของท่านมันน้อยกว่าลูกอนุผู้นั้นหรือเจ้าคะ องค์หญิงใหญ่เคยสอนนางนับครั้งไม่ถ้วนว่าโลกใบนี้โหดร้ายกับสตรีสตรีเกิดมาพร้อมกับความยากลำบากทว่า จวนเจิ้นกัวกงไม่เคยแบ่งแยกบุรุษและสตรีแต่ความจริงแล้วในใจขององค์หญิงใหญ่หลานชายและหลานสาวยังคงมีความแตกต่างกันอยู่สินะ องค์หญิงใหญ่ที่โดนไปชิงเหยียนเถียงจนไปต่อไม่ถูกมองไปทางหลานสาวนิ่งๆตวาดออกมาอย่างโมโหอาเป่าเจ้าต้องการจะทำสิ่งใดกันแน่ ไปชิงเหยียนเคลี้ยงดาบยาวในมือทิ้งกล่าวด้วยเสียงแหลมสูงจนดังกังวานไปทั่วข้าต้องการความยุติธรรมเจ้ากะต้องการทวงความยุติธรรมให้จี้ถิงอวีบ่าวรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ของตระกูลไปต้องการทวงความยุติธรรมให้จี้หลิวซื่อเจ้ากะ ภายในโถงทำพิธีเงียบสงัดอยู่พักใหญ่องค์หญิงใหญ่ถอนหายใจพลางกล่าวออกมาช้าๆอาเป่าบนโลกนี้ไม่มีความยุติธรรมไปเสียทุกเรื่องหรอก พวกเจ้าล้วนเป็นหลานชายและหลานสาวขององค์หญิงใหญ่แห่งแคว้นต้าจิ้นเป็นสายเลือดของจวนเจิ้นกัวกงมีชีวิตที่สุขสบายกว่าชาวบ้านของตกแต่งในห้องของพวกเจ้าเพียงชิ้นเดียวก็ไม่รู้ว่ามีค่าตั้งเท่าใด บางทีอาจพอประทังชีวิตของครอบครัวที่มีถึง6ชีวิตไปได้อีกเป็น10ปีหากอ้างถึงความยุติธรรมนี่มันยุติธรรมหรือไม่คนเราเกิดมาล้วนแบ่งสูงต่ำด้วยกันทั้งสิ้น แม้ลูกอนุผู้นั้นจะเลวทรามเช่นไร แต่เขาก็เป็นสายเลือดของท่านอารองของเจ้าเขาสูงศักดิ์กว่าผู้อื่น 1. รื้อกำแพงฝั่งทิศตะวันออกเพื่อซ่อมกำแพงฝั่งทิศตะวันตกหมายถึงการรับมือการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันเป็นการแก้ปัญหาชั่วคราวไม่ได้แก้ไขที่ต้นตอ ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่130มีอันเป็นไป เจ้ากะท่านย่ากล่าวถูกต้องแล้ว พวกเรามีชีวิตที่ดีกว่าชาวบ้านทั่วไปตั้งแต่เด็กทว่าทายาทของตระกูลไป เมื่ออายุครบ10ขวบก็ต้องติดตามผู้ใหญ่ไปออกรบฆ่าฟันสังหารศัตรูในสนามรบชาวบ้านตระกูลใดต้องไปออกรบเมื่ออายุครบ10ขวบบ้างที่พวกเรามีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายก็เพราะพวกเราใช้เลือดเนื้อของตัวเองแลกมามิใช่หรือเจ้าคะ ไปชิงเหยียนชี้นิ้วไปทางป้ายวิญญาณในโถงทำพิธี บรรดาน้องชายมิได้ตอบแทนบุญคุณของชาวบ้านด้วยชีวิตของพวกเขาหรือเจ้ากะ องค์หญิงใหญ่มองดูหลานสาวที่ตัวสั่นเทาเพราะความโกรธและความเกลียงชังนางเม้มปากแน่น การที่ท่านย่าต้องการฆ่าจี้ถิงอวีมันแตกต่างอันใดกับการที่ฮ่องเต้ทรงต้องการสังหารท่านปู่ ท่านพ่อท่าอาและบรรดาน้องชายกันเจ้ากะ หญิงสาวน้ำตาคลอเมื่อเอ่ยถึงการตายของวิญญาณวีรบุรุษของตระกูลไป นางรู้สึกปวดใจจนแทบสลายเค้นเสียงเอ่ยรอดไรฟันออกมาทีละคำ หรือว่าคนที่มีความจงรักภักดีคนที่มีความกล้าหาญจะยิ่งอยู่บนโลกใบนี้มิได้กันเจ้ากะท่านปู่เสียชีวิตเพราะความตรงไปตรงมาไม่ยอมแพ้ต่อสถานการณ์ที่บีบบังคับบุรุษตระกูลไปเสียชีวิตเพราะต้องการปกป้องชาวบ้านไม่ยอมละทิ้งพวกเขาไปอย่างคนขลาด จี้ถิงอวีต้องมาเสียชีวิตเพราะมีบุญคุณต่อตระกูลไปอย่างนั้นหรือเจ้าคะหรือว่าผู้ที่มีจิตใจเมตตาจงรักภักดีล้วนถูกชะตากำหนดมิให้ตายดีเจ้ากะ ถ้อยคำที่เต็มไปด้วยคำถามและน้ำเสียงที่ทรงพลังราวกับสลักสึกลงไปในกระดูกของไปชิงเหยียนทำให้องค์หญิงใหญ่หวั่นวิตกจนชาว่าไปถึงปลายนิ้ว มือที่ซ่อนอยู่ในเสื้อขององค์หญิงใหญ่สั่นอย่างรุนแรงเมื่อเอ่ยถึงสามีบุตรชายและหลานชายของนางองค์หญิงใหญ่เจ็บปวดจนแทบขาดใจ นั่นสินะอาเป่ากล่าวถูกต้องทุกถ้อยคำ ไปไวถิงเสียชีวิตเพราะความซื่อตรงไม่ยอมอ่อนข้อไม่ยอมโอนอ่อนไปตามสถานการณ์ บุรุษตระกูลไปเสียชีวิตเพราะไม่ยอมทอดทิ้งชาวบ้านพวกเขาทุกคนสละชีพของตัวเองเพื่อปกป้องชาวบ้านนับแสนที่อยู่ทางด้านหลัง ส่วนจี้ถิงอวีเพราะเขามีบุญคุณต่อตระกูลไปเป็นอย่างมาก องค์หญิงใหญ่จึงจำเป็นต้องฆ่าเขาหากเขาเป็นเพียงบ่าวรับใช้ผู้ซื่อสัตย์ธรรมดาคนหนึ่งของตระกูลไปองค์หญิงใหญ่อาจข่มขู่เข้าด้วยนาจำหนามอาจล่อลวงเขาด้วยผลประโยชน์ได้เหตุใดต้องลงมือฆ่าเขาเช่นนี้ด้วย ดวงตาของไปชิงเหยียนวาวโรจน์ความเกลียงชังโกรธแค้นพุ่งพล่านอยู่ในใจของไปชิงเหยียนในขณะที่นางกำลังยืนอยู่หน้าโถงทำพิธีแห่งนี้ ท่านย่าของนางผู้นี้แตกต่างอันใดกับคนในราชวงศ์เหล่านั้นกัน ใช่แล้วนางคือองค์หญิงใหญ่ ต่อให้นางจะแต่งเข้ามาในตระกูลไปมีทายาทให้แก่ท่านปู่ทว่านางก็ยังคงเป็นองค์หญิงใหญ่ของราชวงศ์อยู่ดี องค์หญิงใหญ่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ถามอย่างไร้เรี่ยวแรง เจ้าต้องการฆ่าไปชิงเสวียนจริงๆอย่างนั้นหรือ เลือดต้องชำระด้วยเลือดฆ่าคนต้องชดใช้ด้วยชีวิตนี่คือสัจธรรมของชีวิตเจ้ากะไปชิงเหยียนกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยว องค์หญิงใหญ่เงยหน้าขึ้นใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตานั่นคือน้องชายของเจ้านะเขาแซ่ไป จี้ถิงอวีคือบ่าวผู้ซื่อสัตย์ที่ยอมสละชีวิตเพื่อตระกูลไป ภรรยาของเขาโดนสัตว์เดรัจฉานผู้นั้นข่มเหงจนตัดสินใจฆ่าตัวตายไม่ว่าจะว่ากฎหมายเหตุผลหรือความรู้สึกเขาสมควรตายทั้งนั้น ดวงตาของหญิงสาวลึกล้ำจนมองไม่เห็นก้นบึ้ง คนที่นิสัยชั่วช้าเลวทรามยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานผู้นี้ท่านย่าได้โปรดอย่าทำให้สกุลไปของเราต้องแปดเปื้อนจนท่านปู่นอนตายตาไม่หลับเลยเจ้ากะ ต่งซื่อฮูหยินสองหลิวซื่อฮูหยินสามหลี่ซื่อที่รีบบึ่งมาทันทีที่ทราบเรื่องรวมถึงไปจินซิ่วไปจินทงไปจินจื้อต่างยืนรออยู่ด้านนอกด้วยความร้อนใจ ฮูหยินห้าฉีซื่อถูกสาวใช้ประคองเข้ามาเมื่อมาถึงก็รีบเอ่ยถามในทันที เกิดเรื่องอันใดขึ้นข้าได้ยินบ่าวรับใช้กล่าวว่าอาเป่าถือดาบไปฆ่าคน นางจะฆ่าลูกอนุผู้นั้นหรือ ไปจินทงยืนเฝ้าอยู่ที่นี่มาตั้งแต่แรกหลูผิงกับเจียงหมัวมัวเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้นางฟังอย่างละเอียดแล้ว นางรู้แล้วว่าบุตรอนุผู้นั้นหวังจะข่มขืนภรรยาของจี้ถิงอวีภรรยาของจี้ถิงอวีวิ่งเอาศีรษะกระแทกเสาในจวนจนเสียชีวิตสัตว์เดรัจฉานที่สมควรตายอย่างไปชิงเสวียนกลับสั่งให้คนย่ำยีศพของนางจนไม่เหลือแม้แต่ร่างมิน่าเล่าตอนที่เขามาที่โถงทำพิธีใบหน้าของเขาถึงมีรอยขีดข่วน ไปจินถงโมโหจนร่างสั่นเทิม วันที่จี้ถิงอวีกลับมาที่จวนไปจินถงอยู่กับไปชิงเหยียนตลอด นางรู้ดีว่าจี้ถิงอวีทำเพื่อตระกูลไปมากมายเพียงใดจี้ถิงอวียอมสละแม้แต่ชีวิตของตัวเองเพื่อทวงคืนความยุติธรรมให้แก่ตระกูลไปทว่าเพื่อช่วยบุตรอนุผู้นั้นปกปิดเรื่องการตายของภรรยาของจี้ถิงอวีท่านย่าถึงขนาดต้องการฆ่าจี้ถิงอวี ไปจินถงเบนหน้าที่อาบไปด้วยน้ำตาหนีไปอีกทาง นางยังเจ็บปวดถึงเพียงนี้แล้วพี่หญิงใหญ่ที่รักและผูกพันกับท่านย่ามากมายเช่นนั้นจะเจ็บปวดมากเพียงใดกัน ภายในโถงทำพิธีเงียบสงบอยู่ครู่ใหญ่ในที่สุดองค์หญิงใหญ่ก็ตัดสินใจยอมถอยออกมาก้าวหนึ่ง อาเป่าหากเจ้ายังเชื่อในตัวย่าอยู่ปล่อยให้ย่าจัดการเรื่องนี้ได้หรือไม่หลังจากเสร็จสิ้นพิธีศพของตระกูลไป ย่าจะคืนความยุติธรรมให้จี้ถิงอวีเองได้หรือไม่ หากตัดเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างย่าหลานทิ้งไปให้ไปชิงเหยียนเชื่อว่าคนที่ต้องการฆ่าจี้ถิงอวีจะคืนความยุติธรรมให้จี้ถิงอวีอย่างนั้นหรือนางเชื่อไม่ลง ไปชิงเหยียนกัดฟันแน่นร่างทั้งร่างเย็นชาราวกับถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาว หากท่านย่าเชื่อใจข้าท่านคงไม่เอาตัวลูกอนุผู้นั้นไปซ่อนไว้ที่หมู่บ้านให้เขามีโอกาสทำร้ายภรรยาของจี้ถิงอวีจนตายหรอกเจ้ากะ องค์หญิงใหญ่หลับตาลง แสดงว่าหลานสาวคนโตของนางไม่ยอมเชื่อใจนางอีกแล้ว ท่านย่าส่งตัวลูกอนุผู้นั้นมาให้ข้าตอนนี้ให้ข้าพาเขาไปฆ่าที่หน้าเตียงของจี้ถิงอวีหรือไม่ท่านย่าก็ซ่อนเขาไว้ให้ดีๆมิเช่นนั้นหากข้าเจอเขามันเมื่อไร ข้าจะทำให้เขาตายทั้งเป็นจนรู้สึกเสียใจที่ได้เกิดมาบนโลกใบนี้อย่างแน่นอนเจ้ากะ ท่านย่าเป็นคนเลี้ยงข้ามาเองกับมือท่านย่าคงรู้ดีว่าข้ากล่าวจริงทำจริง ไปชิงเหยียนจ้องไปยังองค์หญิงใหญ่ที่ดูชราภาพลงอย่างเห็นได้ชัดดวงตาของนางวาวโรดความเจ็บปวดและความโกรธเคืองจุกแน่นอยู่ในอก หรือเพื่อปกป้องชีวิตของลูกอนุผู้นั้นไว้ท่านย่ายอมสละได้แม้แต่ข้าเช่นนั้นท่านย่าก็สั่งให้องครักษ์ลับมาสังหารข้าเดี๋ยวนี้เลยเจ้ากะดวงตาของไปชิงเหยียนแดงฉานจนน่าตกใจแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวไม่ยอมแพ้ วันนี้ข้าขอสาบานต่อหน้าดวงวิญญาณวีรบุรุษของตระกูลไป มีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้เพียงคนเดียวเท่านั้น หากเขาไม่ตายก็ขอให้ข้ามีอันเป็นไป อาเป่าดวงตาขององค์หญิงใหญ่วาวโรจน์ ต่งซื่อที่อยู่ทางด้านนอกได้ยินเสียงกล่าวสาบานของบุตรสาวก็ตกใจจนแทบอยากบุกเข้าไปด้านในทว่าก็ทำได้แต่อดทนไว้ น้ำตาของนางไหลพรากไม่ขาดสาย ไปชิงเหยียนมองดูใบหน้าของท่านย่าที่เคยเอ็นดูนางรักนางยามนางเป็นไข้ไม่ยอมลดก็ยินดีแลกอายุขัย10 ปีของตัวเองเพื่อให้นางปลอดภัยเลือดในหัวใจของนางเย็นเฉียบราวกับถูกความหนาวของฤดูหนาวแช่แข็งเอาไว้ หญิงสาวคุกเข่าลงบนพื้นก้มศีรษะคำนับองค์หญิงใหญ่อย่างหนักแน่น ท่านย่าเคยกล่าวว่าหากไม่ยอมตัดให้เด็ดขาดก็จะมีแต่ความวุ่นวายวันนี้ขอบพระคุณท่านย่ามากเจ้ากะที่ทำให้ข้าตัดได้เด็ดขาดเสียที องค์หญิงใหญ่รู้สึกเหมือนถูกมีดดาบแทงทะลุที่หัวใจร่างกายเสียจนแทบล้มอาเป่าเจ้าต้องการตัดความสัมพันธ์ย่าหลานกับย่าอย่างนั้นหรือ ไปชิงเหยียนกัดฟันแน่นไม่กล่าวสิ่งใดออกมาทั้งสิ้น นางคำนับศีรษะจรดพื้น3 ครั้งลุกขึ้นยืนแล้วเดินออกไปจากโถงทำพิธี อาเป่าอาเป่า องค์หญิงใหญ่เอ่ยเรียกไปชิงเหยียนอย่างร้อนรนทว่านางไม่หันกลับมาแม้แต่น้อย ไปชิงเหยียนเดินออกมาจากโถงทำพิธีมองเห็นมารดาท่านอาสะใภ้และบรรดาน้องสาวรออยู่ที่ด้านนอกลมหนาวพัดเข้ามาจนน้ำตาอุ่นร้อนไหลรินออกมาอย่างอดไม่ได้ ในที่สุดนางกับท่านย่าก็เดินมาถึงจุดนี้จนได้ อาเป่า ต่งซื่อก้าวขึ้นบันไดไปกุมมือที่เย็นเฉียบจับขั้วกระดูกของบุตรสาวเอาไว้ ท่านแม่ข้ามิเป็นอันใดเจ้ากะน้ำเสียงของหญิงสาวแหบพร่า ข้าอยากไปดูอาการของจี้ถิงอวีเจ้ากะ ต่งซื่อพยักหน้าไปเถิด ทางนี้มีแม่อยู่ ไปชิงเหยียนไม่อยากให้มารดาท่านอาสะใภ้และบรรดาน้องสาวเห็นด้านที่อ่อนแอของตัวเองหญิงสาวก้มหน้าทำความเคารพแล้วเดินไปยังเรือนหลัง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ